สำหรับมุมผู้รับอ่ะ ถ้าจดทะเบียนรับให้โดยเสน่หาเนี่ย มันจะมี มันจะมีข้อผูกพันตามกฎหมายนะ เพราะว่าวันหนึ่งเราประพฤติเหตุเนรคุณเนี่ยเขาเพิกถอนการให้ได้ ไอ้รูปแบบการจดทะเบียนแบบเนี้ย แล้วมันก็ไม่ได้รับประโยชน์เลยเลยนะ เพราะว่ามันเสียค่าธรรมเนียมเหมือนซื้อขายอะครับนึกออกไหมแต่ว่าถ้าจดทะเบียนเป็นการการซื้อขายไปเลยนะ ซึ่งเสียค่าธรรมเนียมเท่ากันนะ มันมันจะมาเพิกถอนด้วยเหตุเนรคุณไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นการซื้อขายครับ แล้วทางฝั่งผู้จดทะเบียนให้หรือขายเนี่ยเขาก็จะต้องไม่กล้าไปพูดในวันหลังว่าเฮ้ยจริงๆมันให้แต่จดซื้อขายไป เพราะว่าอะไร เพราะว่า คุณจดทะเบียนเป็นการซื้อขาย คุณวันหนึ่งคุณไปอ้างว่าเป็นการให้ ก็เท่ากับว่าวันนั้นที่คุณไปจดเป็นการจดทะเบียนเท็จ เป็นการให้ข้อความมันเป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานจะเป็นความผิดอาญาขึ้นมา ก็จะผูกพันเขาว่า คุณจดว่าขายวันหลังคุณก็ต้องพูดว่าขาย แล้วคุณจะมาเพิกถอนการให้โดยเหตุเนรคุณก็ไม่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นในมุมฝั่งคนคนรับทรัพย์สินเนี่ย จดซื้อขายดีกว่าครับ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ให้ลูกอ่ะ ครับ